ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โครงการเจาะสำรวจปิโตรเลียม นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนส่วนราชการ และสื่อมวลชนเพื่อจัดทำรายการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมแปลงสำรวจบนบก หมายเลข แอล สี่สิบสี่ทับสี่สิบสาม ฐานเจาะ ดับเบิลยู บี เอ็น อี เอ ดับเบิลยู บี เอ็น อี ซี ดับเบิลยู บี เอ็น อี ดี และ ดับเบิลยู บี เอ็น อี อี จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยบริษัท Eco Orient Resources ประเทศไทย จำกัด ในการรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้เพื่อศึกษาทบทวนรายละเอียด โครงการในระยะต่างๆ ให้ทราบภาพรวมเกี่ยวกับโครงการศึกษา และตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับโครงการเพื่อประเมินผลกระทบต่อคุณภาพ สิ่งแวดล้อมสังคมและสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นจากกิจกรรมของโครงการและนำเสนอมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และมาตรการการติดตามตรวจสอบ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมตลอดระยะการดำเนินการ สำหรับพื้นที่ศึกษาได้กำหนดขอบเขตการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมพื้นที่โครงการและพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง ในรัศมี ห้า กิโลเมตร จากตำแหน่งที่ตั้งฐานเจาะ ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของตำบลท่าโรง ตำบลน้ำร้อน ตำบลบ่อรัง และเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี อำเภอวิเชียรบุรีครับ